สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index ยังเขียวขจีอยู่ที่ ห้าสิบสอง จากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึง Cardano Network กันนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับ Cardano Network มีระบบสะดุดนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งคนที่ใช้ Cardano Network รวมทั้งผมด้วยเนี่ย ทราบกันดีไม่เคยมีปัญหา เหรียญ เอ ดี เอ อาจจะทำให้เราปวดหัวบ้างนะครับ แต่ Network เนี่ยไม่เคยมีปัญหาส่วนใหญ่แล้ว run smooth ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย run smooth มาโดยตลอดไม่มีสะดุดแรงๆนะครับ เอ่อ เมื่อวานนี้หรือวันอาทิตย์เวลาสหรัฐอเมริกาวันจันทร์เวลาไทยเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่า Cardano Network กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่มไปประมาณ สอง นาที แต่โชคดีว่ามันกลับมาวิ่งได้ปกติเองนะครับ ไม่มีใครไปซ่อมไม่มีใครไปทำอะไรมัน ซึ่งพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย ไม่นานหลังจากนั้นป๋าชาวฮอสกินสันแกก็กระโดดขึ้นไลฟ์สดทันที และแกก็บอกประมาณว่า แกทราบข่าวนี้แล้วนะ แกยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กำลังพิสูจน์หลักฐานอยู่ ในคลิปวิดีโอแกใช้คำว่ากำลังชันสูตรอยู่นะครับ ชาร์ตนี้คือ Network Synchronization นะครับเอ่อ Synchronization คือ สอง สิ่งที่ทำงานร่วมกัน สอง สิ่งขึ้นไปที่ทำงานร่วมกัน แล้วมันทำงานด้วยกันเสถียรนะครับ ก็นี่นะครับ มันเสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ smooth อยู่ดีๆ มันก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยตกลงมาหยุดทำงานแบบออฟไลน์แบบปิดไปเลยนะครับ ซึ่ง Cardano Blockchain เนี่ยคือ Decentralized Network หรือ Node ที่เชื่อมต่อกันนะครับ การทำงานเนี่ยมันต่างกับ Dogecoin หรือ Bitcoin ที่ใช้ Miner มา validate ของ Cardano เนี่ยเราใช้ Stake Pool Operator มา validate transaction นะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยพอมันเกิดขึ้นมันก็สร้างความโกลาหลกับชุมชน Cardano ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง บางสื่อข่าวใช้คำว่า Cardano outage นะครับ outage นี่คือระบบล่ม มันฟังดูแล้วเหมือนกับล่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ บางข่าวบอกว่าระบบล่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางข่าวบอกล่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเข้ามาทะเลาะกันในชุมชนเพียบเลย สายเกรียนคีย์บอร์ดออกมาทำ โอ ที นะครับ ออกมาบอก Cardano ไปแล้วระบบล่มแล้วนะครับ เหมือน Solana จนกระทั่งป๋าชาวแกออกมาไลฟ์สดและแกอธิบายบอกว่าระบบเนี่ยมัน stall นะครับ stall S T A L L เนี่ยถ้าเป็นกริยามันคือการติดค้างติดขัดเหมือนกับรถติดคอขวดนะครับ ซึ่งป๋าชาวแกบอกว่าพอมันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็รวบรวมทีมแบบด่วนเลยนะ คุยกับ Stake Pool Operator คุยกับ Developer ยังไม่ทราบสาเหตุ แต่แกคิดว่าน่าจะเป็น แกใช้คำว่า emergent bugs นะครับ emergent bugs สรุปมันคือ bugs นะครับ ซึ่ง แกบอกมันซ่อมตัวเองได้ ซึ่งแน่นอนนักลงทุนตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ย เราไม่ใช่ developer เราไม่เข้าใจระบบปฏิบัติการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยทำให้หลายคนมองว่าไอ้ระบบล่มเนี่ย มันล่มเหมือน Solana หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ตอน Solana ล่มเนี่ย ล่มทีหลายชั่วโมง และต้องใช้มนุษย์เข้าไป restart ระบบ แต่ของ Cardano เนี่ยไม่ได้ใช้มนุษย์เข้าไป restart นะครับ และที่มันสำคัญก็คือ ถ้าเกิดมันต้องใช้มนุษย์ต้องใช้ developer เข้าไป restart เนี่ย มันก็จะทำให้ความรู้สึกของความเป็น decentralized น้อยลงนะครับ หมายความว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสามารถเข้าไปเปิดเข้าไปปิดระบบตามอำเภอใจนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้นะครับ มันระบบมันล่มไป สอง นาทีแล้วอยู่ดีมันก็กลับมาใช้ได้ของมันเองเอ่อนั่นคือข้อดีของตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่า Cardano ระบบล่มทั้งระบบ จากที่ทำสถิติมา ห้า ปีเนี่ย ผมว่างานงอกแน่นอนนะครับ ถ้ามีคนกำลังโอนเหรียญอยู่ มีคนกำลังมิ้น เอ็น เอฟ ที กำลังทำ transaction อยู่แล้วระบบล่มเนี่ย ราคาของเหรียญ เอ ดี เอ หัวทิ่มแน่นะครับ สาย Diamond Hands เนี่ยคลื่นไส้แน่นอนนะครับ หรืออาจจะอาเจียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็เป็นเรื่องดีที่มันซ่อมตัวมันเอง ป๋าชาวฮอสกินสัน แกบอกว่าตอนนี้ทีมงานและชาวคณะของแกเนี่ยพยายามตรวจสอบหาสาเหตุนะครับ แล้วก็เป็นเป็นเรื่องดีที่ป๋าชาวออกมาเร็ว แล้วทีมงานทุกทีมเนี่ยผมเข้าไปดูในเอ่อของเอ่อบน Twitter ของ IOHK ของทีม Stake Pool Operator อะไรของแกเนี่ย ทุกคนแบบออกมาทำงานแบบ synchronize กันมากนะ ออกมาช่วยกันปรึกษาหารือว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มันอาจจะเป็น emergent bugs อย่างที่แกบอกก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับระบบป๋าแกบอกว่ามันเนี่ยสิ่งแบบนี้ชอบเกิดขึ้นวันอาทิตย์นะครับ แต่ไม่มีอะไรนะครับ ก็เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องตรงนี้นะครับ สาย developer นะครับ สาย Cardano คิดยังไง มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม